พระราชาทรงนิ่ง คำตอบช่างเฉยชานัก เหมือนผู้ยอมแพ้ต่อโชคชะตาโดยไม่ขยับตัวแม้แต่น้อย อำมาตย์เห็นจังหวะเหมาะ จึงกล่าวธรรมเทศนาด้วยคาถาสองบทว่า ผู้ใด ในเวลาที่ควรทำสิ่งใด อย่างรอบคอบ กลับรีบเร่งจนเสียของ และในเวลาที่ควรรีบ กลับเฉื่อยชา ผลของเขาย่อมแตกยับ เหมือนคนเหยียบใบตาลแห้งจนแหลกเป็นผง แต่ผู้ใดเมื่อถึงเวลาควรทำช้า ก็ทำอย่างสุขุม และเมื่อถึงเวลาควรเร่ง ก็ไม่รีรอ ผลของความเพียรของเขาย่อมเต็มเปี่ยม ประหนึ่งแสงจันทร์เต็มดวง ส่องฟ้ากลางราตรีให้สว่างไสวคำสอนของอำมาตย์นั้น เหมือนพัดแรงแห่งสติ ที่โบกเปลวแห่งความเกียจคร้านให้มอดดับ พระราชาทรงสดับแล้ว หัวใจเหมือนได้ตื่นขึ้นจากหลับไหลตั้งแต่เยาว์วัย ตั้งแต่นั้นมา พระองค์ไม่ทรงละเลยพระราชกิจอีกเลย กลับสู่ปัจจุบันณพระเชตวัน เมื่อเล่าจบ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า เจ้าคชกุมภะในกาลก่อน ก็คือภิกษุผู้เกียจคร้านในวันนี้ ส่วนอำมาตย์บัณฑิต ก็คือเราตถาคตนี้เอง เสียงลมพัดผ่านใบโพธิ์เหนือเศียรพระองค์ ราวกับเป็นเสียงธรรมที่ลูบไล้ใจภิกษุรูปนั้น ดวงตาของเขาเริ่มมีแววสำนึก และเขาก็มุ่งมั่นฝึกตน ไม่ปล่อยชีวิตให้เกียจคร้านครอบงำอีกต่อไป จบบริบูรณ์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนิทานชาดกเรื่องต่อๆไปด้วยนะครับ